ตอนนี้ท่านนายแพทย์อุดมนะ เจาะเลือด อ่าลองแตะดูเข้าเข้าบันทึกคลิปได้ครับ บันทึกคลิปไว้เลยครับจะได้เห็นจัดๆนะครับตั้งแต่แรกเริ่มว่าเป็นยังไง ใครที่ปวดฉี่ ก็ไปได้รีบมานะครับรีบมา
เอากลางกลางกระจกอะกลางกระจกอะอ่าทีนี้
เดี๋ยวไม่ทันช็อตเด็ดของ วันนี้
เอาเอาเอา
ตั้งแต่ใช้ครีมมาผมเองก็ไม่ได้เคยสัมผัสนะครับว่า มีการ test แบบนี้ด้วย ได้ดูแต่ในคลิปต่างๆเป็นการพิสูจน์กันให้เห็น สดๆนะครับด้านหน้าเวทีตอนนี้ ลองดูลองดูครับ วันนี้เรามากันทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อพิสูจน์ งานวิจัยชิ้นนี้ว่าข้อมูลและหลักฐานที่เขาอ้างอิงมาเนี่ย มันเป็นจริงแค่ไหน ให้เราได้รู้กันว่าแค่เพียงทาชีพจร หรือทาที่ผิวหนัง ก็สามารถลึกสู่เซลล์ และถึง ดี เอ็น เอ ได้จริงหรือเปล่า
เห็นไหม ไม่ขึ้น
มีไหมฮะ
ยังไม่นี่ขึ้นนี่
เราจะต่อภาพขึ้นจอใหญ่ไหมฮะ
ดูเลือดดูเลือดโน่นครับยกยกไอ้โน่นมา
อ๋อ
ยกกระดานมา
อันนี้ผลนะครับผลที่เขา
ยก ยกกระดานมา ยกกระดานมา
อ่ะช่วยช่วยช่วยยกหน่อยครับช่วยยกหน่อยครับ
ยกกระดานมาครับ
ให้เพื่อนๆได้เห็น อันนี้เป็นภาพเปรียบเทียบ
อันนี้เลือดที่ใช้ครีมอยู่ประจำใช่ไหม อ่า ทีนี้ อ่า ทีนี้ ทาครีมแล้วกินน้ำแล้วเจาะใหม่
ครับ อ่าอันนี้ก่อนเทสนะครับ
นะเอาเอาคนอื่นต่อครับ คนอื่นต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวทีละคน
ตอนที่เจาะไปเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ได้ใช้ครีมนะครับลองดูว่าการไหลเวียนของเลือดเป็นยังไงความเข้มข้นของเลือดเป็นแบบไหน
เอาทีละคน ครับ
อันนี้
ค่าของเลือดเป็นอย่างไร
ฝรั่ง
เมื่อกี้ที่ test ไปเป็นการ test โดยที่ยังไม่ได้ใช้ครีม
ที่ของพี่ฝรั่ง นะครับ
นะครับหรือว่ายังไม่ได้
ผลเลือดที่ยัง
ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
อ้าวเหรอโทษทีครับ
ท่านต่อไปนะครับ
คนเอาสองคน
ท่านผู้นำจากแดนใต้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจาะทีหลังเพราะวันนี้อยู่กัน
ฮะ พี่ธีรักของเรานะครับลองดู อย่าสั่นนะอย่าสั่น <laughs> ไม่สั่นนะ สั่นสู้ทำไมคนที่ถือกล้องมันสั่นสั่นเลย <laughs> กลัวเข็ม
ใช่
<laughs> อ่ะลองดูครับ
กด จะเดี๋ยวเจาะ
อันนี้เป็นการเทสให้เห็นผลเลือด ก่อนใช้ผลิตภัณฑ์ หรือว่าครีมเฟอร์แม็ก และโอทูแม็ก